ตะลุยโจทย์ระดับภาษาครับผมมาแล้ว เริ่มเลยนะ ข้อหนึ่งถามว่า เหตุการณ์ในข้อใด สมควรจะใช้ภาษาแบบทางการเออลืม ภาษาแบบทางการนี่นะอ่ะนะครับ นี่แล้วมาแล้ว ข้อหนึ่งเลยครับ สมพรเล่าเรื่องตลกให้เพื่อนฟัง เล่าเรื่องตลกให้เพื่อนฟังต้องแบบทางการมากไหม เพื่อนไม่ต้อง ผิด สมหญิงเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เออเล่าไป ถ้าเราสมมุติว่าเราใช้ภาษาแบบทางการเกินไป เด็กก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ข้อนี้ผิด ข้อสามครับ สมหมายเขียนบันทึกส่วนตัวทุกวัน การเขียนบันทึกส่วนตัวเราจะเขียนยังไงก็ได้ครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัว ข้อสี่ล่ะ สมฤดีเขียนจดหมายลาครู เพราะว่าป่วย นี่ต่างหากนะครับ ที่ต้องใช้ภาษาแบบทางการ โอเคนะครับ แล้วมาดูข้อสองต่อเลยลูก เขาซัดข้าวเข้าปากไปหนึ่งคำใหญ่ๆคำว่าซัด คำว่าซัด จริงๆก็คือคำว่ากินใช่ไหมอ่า แต่ว่าซัดนี่มันเป็นไงลูก มันเห็นภาพ มันโอ้ มันใหญ่ๆเลยนะครับ อ้าว จัดอยู่ในภาษาระดับใดครับ ข้อหนึ่ง ภาษาแสลง ข้อสอง ภาษาปาก ข้อสาม ภาษากึ่งแบบแผน และภาษาแบบแผนในข้อสี่ อะไรดีครับ ซัด คือถ้าภาษาแสลงเนี่ยมันจะต้องแบบแปลกกว่านี้นะ อาจจะไม่ตรงตัว แต่ซัดเนี่ยเราเราเห็นเลยว่ามันซัดเข้าไปในปาก โอเคนะ จากมือแล้วซัดเข้าไปในปาก แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ภาษาแสลง ไม่ใช่ภาษากึ่งแบบแผน ไม่ไม่ใช่ภาษาแบบแผนแน่นอน เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นภาษาเลยครับ ภาษาปากนะคะ ภาษาปากก็คือภาษาที่เราพูดกันนะครับ แล้วก็เข้าใจกันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะเห็นกริยาในภาษานั้นด้วย เข้าใจนะ ซัดเข้าไปเลยนะครับ ไปดูข้อสามต่อเลยเร็ว ข้อสามครับ ข้อใดหมายถึงภาษาแบบแบบแผนครับ ไปเลย ข้อหนึ่งนะ แบบแผนนะ ข้อหนึ่งครับ ภาษาที่ใช้ในการติดต่อราชการเขียนหนังสือและงานพิธีการ ถูกต้องแล้วล่ะข้อนี้นะ ไปดูข้ออื่นต่อนะครับ ไม่รู้ว่าผู้อ่านและผู้ฟังเป็นใคร อืมถ้าเราไม่รู้ว่าผู้อ่านและผู้ฟังเป็นใครต้องใช้ภาษาอะไรครับที่ฟังง่ายๆใช่ไหมนะครับข้อนี้ผิดนะภาษาระดับกันเองผิดแล้วนะครับเพราะต้องใช้แบบแผนนะภาษาที่ใช้เพื่อความเข้าใจเฉพาะกลุ่มนะครับไม่ใช่แล้วเพราะอาจจะมีคำศัพท์เทคนิคได้คำศัพท์เฉพาะกลุ่มใช่เปล่านะครับเออถ้าในเฉพาะกลุ่มเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาที่เฉพาะกลุ่มโอเคนะแต่ภาษาแบบแผนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับภาษาแบบแผนคืออะไรเอาไปดูกันเลยที่ผมรวบรวมไว้นะภาษาแบบแผนหมายถึงภาษาที่ผู้ใช้ยอมรับว่าเป็นภาษาที่ถูกต้องโอเคนะครับและเป็นภาษาที่ใช้ในการติดต่อราชการเขียนหนังสืองานวิชาการงานที่เป็นทางการและงานพิธีการต่างๆข้อสี่ครับข้อใดหมายถึงภาษากึ่งแบบแผนนะลูกนะกึ่งนะข้อเมื่อสักครู่นี้ข้อสามครับเป็นภาษาแบบแผนใช่ไหมนะครับซึ่งข้อที่ถูกคือข้ออะไรครับตัวเลือกข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาษากึ่งแบบแผนข้อหนึ่งจะต้องผิดใช่ไหมนะครับภาษาที่ใช้กันเพื่อความเข้าใจเฉพาะกลุ่มในตัวเลือกข้อที่สี่ก็ต้องผิดด้วยนะครับภาษาระดับกันเองก็ผิดนะครับเพราะฉะนั้นครับให้เด็กๆจำอย่างนี้นะครับภาษากึ่งแบบแผนกึ่งแบบแผนกึ่งก็คือครึ่งหนึ่งนะเราจะใช้เมื่อเราไม่รู้ว่าผู้อ่านและผู้ฟังเป็นใครบ้างนั่นเองนะครับเออก็เอาเป็นกลางๆใช่ไหมจะแบบแผนซะเลยทีเดียวก็ไม่ใช่จะระดับกันเองเสียเลยทีเดียวก็ไม่ใช่นะครับก็เลยกึ่งกึ่งแบบแผนโอเคนะครับเอาไปดูตรงที่ผมได้เขียนอธิบายไว้นิดหนึ่งนะครับภาษากึ่งแบบแผนก็คืออะไรภาษาที่ผู้ใช้ภาษายอมรับว่าเป็นภาษาที่ถูกต้องและเป็นภาษาที่ใช้ในการสนทนาที่จำเป็นต้องรักษามารยาทมีฐานะต่างกันมีระดับความรู้ต่างกันและผู้เขียนหรือผู้พูดไม่รู้ว่าผู้อ่านหรือผู้ฟังเป็นใครบ้างนะครับอาจจะคนนี้เป็นระดับด็อกเตอร์เลยคนนี้อาจจะแบบเออเป็นเด็กอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องใช้ภาษาที่มันเป็นไงลูกกลางๆนะครับกลางๆให้ให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อได้ทั้งหมดนะครับนั่นคือ ภาษากึ่งแบบแผนนั่นเองครับ ข้อห้าครับผม การเขียนข่าว การอภิปราย การพูดในที่ชุมชน ควรใช้ภาษาในข้อใดครับ ก็อย่างที่บอกไว้ในข้อสี่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ว่าเออเราจะใช้ภาษากึ่งแบบแผนเนี่ยกับการพูดหรือการเขียนนะครับ ในลักษณะที่เอ่อเพื่อถ่ายทอดนะครับ ให้กับกลุ่มชนที่เอ่อมีระดับความรู้ที่เป็นไงกันแตกต่างกัน ใช่ไหมครับอ้าวเพราะฉะนั้นการเขียนข่าว การอภิปราย การพูดในที่ชุมชน เราไม่ทราบเลยครับว่าเอ่อเขามีระดับความรู้ที่เท่ากันไหม เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้ภาษากึ่งแบบแผนนะครับ เออ นี่ จะใช้ภาษาแบบแบบแผนไปเลยเสียทีเดียวก็คงไม่ได้ ใช้ภาษาปากไปเลยก็ไม่ดีนะ ไม่เหมาะสมนะครับ หรือใช้ภาษาเฉพาะวงการเลยนะครับ ก็อาจจะมีคนไม่เข้าใจได้นะครับ เอาเพราะนั้นจึงผิดนะ ไปดูข้อหกกันต่อเลย ข้อหกครับ ข้อใดหมายถึงภาษาปากครับ ภาษาปาก เพราะฉะนั้นภาษาปากก็คือภาษาที่เราพูดกันนะครับ สบายๆนะครับ ใช้ในการพูดมากกว่าการเขียน เพราะมันเป็นระดับภาษาที่เราใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันครับ คงไม่มีใครครับ เดินเดินไป เอ่อ ไปห้างสรรพสินค้าใช่ไหมนะครับ แล้วก็บอกว่า พี่คะ หนูขอเอาไอศครีมค่ะ อย่างนี้ไอศครีมอย่างเงี้ย โอ้โห ก็เวอร์ไป พี่เอาไอติมอันนี้ค่ะ อย่างนี้นะ ง่ายๆนะ เขาก็เรียกไอติมกันทั้งประเทศหรือเปล่า นะ นะครับ คงไม่มีใครเรียกไอศครีม อย่างนี้เปล่า นะครับ เป็นภาษาปาก โอเคนะ แต่เราเข้าใจไหม เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นครับ ภาษาปากต้องเป็นภาษาในระดับกันเอง โอเคนะ ภาษาปากเป็นภาษาในระดับกันเอง โอเคนะครับ สำหรับข้อนี้นะ ใช้ในการพูดกับเพื่อนๆ ใช้ในการพูดกับ กับ กับใครก็ได้นะ นะ ที่เขาเข้าใจเราแน่นอนนะ นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนในชั้นเรียนอย่างเดียวนะครับ นะครับ อ้าว อืม ไปแล้วจบแล้ว ข้อหก ข้อเจ็ดครับผม การใช้ภาษาในหนังสือพิมพ์ควรใช้ภาษาในระดับใดครับผม เอาโห หนังสือพิมพ์นี่ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีคนอ่านในระดับความรู้ไหนใช่ไหม และทุกๆวัยด้วยใช่เปล่า เด็กๆก็อ่านได้ โตขึ้นมาหน่อยก็อ่านได้ วัยรุ่นก็อ่านได้นะครับ เอ่ ผู้สูงอายุก็อ่านได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นอ่านได้หลายระดับเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะใช้ภาษาแบบแผนคงไม่ได้ ภาษาปากก็คงไม่ได้ ภาษาเฉพาะวงการนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับใครจะไปรู้กับคุณนะครับเพราะฉะนั้น การใช้ภาษากึ่งแบบแผนจึงเหมาะกับภาษาที่ใช้ในหนังสือ โอเคนะครับข้อนี้จึงถูกต้องนะครับ เอาเราไปดูต่อเลยในข้อแปด ข้อใดหมายถึงภาษาเฉพาะวงการเฉพาะวงการนะเช่นวงการบันเทิง วงการช่าง เอาหยิบตัว C ให้ผมหน่อยตัว C อะไรครับตัว C <laughs> Conductor ใช่ไหมเอาหยิบตัว R ให้ผมหน่อยตัว R ตัวต้านทานอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> นะครับ Register อย่างเงี้ยเหรอโอ้ยากมาก เข้าใจไหมคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนั้นไม่มีทางเข้าใจแน่นอนนะครับ ไม่มีทางเข้าใจแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับ ภาษาเฉพาะวงการ คือภาษาอะไรครับอันนี้ข้อนี้ไม่ยากนะภาษาที่ใช้กันเพื่อความเข้าใจเฉพาะ กลุ่มโอเคนะนะครับ สมมุติว่าเราอยู่กันใน วงการพระเครื่องแล้วกันอ้าววงการพระเครื่องโอ้พี่เมื่อเช้าผมขายตกควายเลยตกควาย ขายราคาตกควายเลยคืออะไรครับลูกตกควายขายผิดราคา เช่นเหรียญรุ่นนี้เขาซื้อกันประมาณเออหลักหมื่น หนึ่งหมื่น หมื่นกว่าๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เมื่อเช้าตกควายครับขายไปห้าร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้นนะนะครับนี่คือภาษาเฉพาะกลุ่ม หรือภาษาเฉพาะวงการนั่นเองนะครับเออภาษาเฉพาะวงการนะครับ ก็คือภาษาเฉพาะกลุ่มนะครับเพราะนั้นข้อสี่ จึงถูกต้อง ข้อเก้าครับผม ข้อใดเป็นการพูดที่ใช้ระดับภาษาเฉพาะ ในวงการเกษตรอ่าวงการเกษตรนะผมดูตัวเลือกก่อน อ๋อเข้าใจแล้วครับขออนุญาตสวมวิญญาณเป็นชาวนาไทย ที่ไหนดีเอาสุพรรณบุรีแล้วกัน <laughs> นี่ครับอ้าวไปเลยข้อหนึ่งข้อสองอ้าวไปเลย ทำนาปรังก็เลือแต่สั่งกับนี่ ถูกต้อง ทำนาปรังก็เลือแต่สั่งกับนี่เออสั่งคืออะไรก่อนดิสั่ง สั่งคืออะไรเนี่ย เออ สมมุติเป็นต้นข้าวแบบนี้นะ เด็กๆดูให้เป็นต้นข้าวนะ นี่คือ โอ้โห สุดยอด โอ้โห แอบสแตรกแล้วลูก โอ้โห โอ้ย มีพรสวรรค์ในการวาดภาพจริง สมมตินี่เป็นต้นข้าวนะ นี่คือพื้นดินนะลูก เวลาเขาตัดใช่เปล่า เอาตัดก่อน ตัด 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 เขาก็ตัดอย่างนี้ใช่ไหม เจอเกี่ยวข้าวอ่ะ เออ ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยกอ เออจะเรียกว่าอะไร กอข้าวอ่ะ ผมก็ทำนาไม่เป็นด้วย <laughs> อ้าว ตรงเนี้ยครับ เออ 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 แต่ปู่ย่าตายายก็เป็นชาวนาแหละ เออ นี่นี่นี่ ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นซังข้าวใช่ไหม เออ ซังข้าวนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เหลือแต่ แต่ซังกับนี่ใช่ไหม เออ นาปรัง เหลือแต่ซังกับนี่ ไอ้ซังข้าวก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้หรอกนะครับ นะ ฟางเขาก็ยังใช้ได้ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ ซังข้าวอาจจะต้องเผาทิ้งด้วยซ้ำนะนะครับ แล้วก็นี่ นี่นี่ใช้อะไรได้บ้าง <laughs> ใช้ไม่ได้นะ เออ นี่ ทีนี้ข้อสองล่ะ ทำนาปีก็เลือดแต่นี้กับสั่ง โอ้โห ก็คือเล่นคำใช่ไหมลูกนี่ เล่นคำนะ อันนี้เหลือแต่ นี่กับสั่ง อ๋อเห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นทำเหมือน กันเลย นี่เป็นเอ่อประชดประชันใช่ไหมแหมทำเมื่อไหร่ก็ชาวนาไทยก็ไม่รวยสักทีนะครับ อ้าว นั่นแหละ อันนี้ เป็นเหมือนกันเลยนี่นะ เขาเล่นคำใช่ไหม ข้อสาม เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งข้อสองน่าจะถูกแล้ว อยู่กับวงการเกษตร อ้าว ข้อสาม พรุ่งนี้ชาวบ้านก็จะมีประเพณีทำขวัญนาค เด็กๆรู้จักประเพณีทำขวัญนาคไหมเนี่ย เออ นะครับ ก็จะมีหมอทำขวัญนะ เออหมอทำขวัญไม่ใช่หมอที่เอา เอ่อที่ฟังหัวใจมาตรวจนี่ไม่ใช่นะ นะครับ หมอทำขวัญนาคนะครับ เออ ก็จะ เอ่อ หลายอย่างเขาก็จะ มี เอ่อพูดสอนนาคคืออะไรนาค เออไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งนาคคืออะไรครับ ที่ใส่ชุดขาวๆวะลูก คือเอ่อก่อนจะบวชใช่ไหม คนที่จะบวช อืม คนที่จะบวชเป็นพระนะครับ เออ นะ เด็กๆนะ พรุ่งนี้ชาวบ้านก็จะมีประเพณีทำขวัญนาค ก็ไม่เกี่ยวเลยใช่เปล่า ไม่เกี่ยวกับวงการเกษตรเลยนะ แล้วข้อสี่จึงถูกนะครับ ข้อสี่จึงถูกนะ นะครับ ทำนาปลังก็เลือกแต่สั่งกับนี่ ทำนาปีก็เลือกแต่นี้กับสั่ง เฮ้อ นะอ่ะครับไปดูนาปีก่อนโอ้โหนี่ศัพท์เยอะมากเลยนะนาปีคืออะไรไปดูนาปีก่อนเร็วนาปีคือเอ่อนาข้าวที่ทำในฤดูทำนาตามปกติครับคือคือนาปีนะหนึ่งปีก็ทำได้ทีหนึ่งนะระหว่างเดือนเมษาถึงเดือน นั่นก็คือระหว่างเดือนเมษาถึงเดือนกุมภาพันธ์อืม และนาปรัง นาปังคืออะไรครับข้าวที่ต้องทำนอกฤดูทำนานะครับก็คืออาศัยน้ำที่เขาผันน้ำมาให้ทางชลประทานใช่ไหมนะครับ